มาค่ะนี่ก็คือจะเป็นเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันดูแม่แม่แม่ลองลงไปดิ ไม่
ถ่ายมุมนี้ให้เห็นป้ายแล้วก็เห็นนี่
นะเออ
อ่ะ
อ่ะแม่ลงไปเดี๋ยวตายถ่ายให้ นี่มันซูมอ่ะเออสวยอยู่ เอาเอามุมนี้แล้วกันจะได้ไม่อ้วนโหขา เอาน้ำมาปิดขาหน่อย เออ ไม่เอา เออได้เออเออนั่นแหละ แชะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่มันไม่ใช่ป่ะ เออมา เอาแม่มาถ่ายแต่บ้าง เร็วพอแล้ว แม่มาถ่ายแต่บ้าง อ่ะน้ำอร่อยไหม ชิม รสชาติเป็นไง มึงก็เป็นไฟปกติป่ะ อันนี้จะเป็นเฟรนช์ฟราย
จานใหญ่กินแล้วก็
อืม นี่เป็นเค้ก ผมมาก แบบผลไม้ อร่อยปะ
อืม แล้วสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ยังเล่นอยู่นั่นน่ะ
ถ่ายเก็บไว้ดู
น้องคนนั้นที่
อันไหนรถก็ชาร์จได้
ร้อนไม่เร็ว ถัดไป
ก็ยังดีกว่าไม่ได้ชาร์จ
ของป้ามีหอยด้วยป้าชอบหอย หอยป้าด้วย
อ๋อไม่แต่คิดว่าจอด อันนี้ไปไหน
น้ำตก
แล้วเราจะขึ้นได้ไหมเนี่ยพอได้
อืม ได้
แล้วเราจะขึ้นได้
อืม อ่า
เอ้ยเอาไม่เห็น
น้ำตกอะไรนะนะป๊าป๊า
แม่ยาย
น้ำตกแม่ยาย ต้องหา
ไม่ยายปะตา มีคนเนาะ อันนี้เรา
ป้าต้องไปจอดตรงนั้นไหม
บอกเราถ่ายก่อนโควิดระบาดนะคะ
ได้นะตรงนี้เขาเขาออกทางนู้น
เขาศก จังหวัด ถ่ายแม่ไหมมันสั่น แม่จะลงจริงเหรอ เปิดกระจกดู
อืมไปถ่ายน้ำตกไง
ตรงนี้เขาไม่ได้รู้จักเรา
ถ่ายน้องกระดึ๊บให้
เดี๋ยวก็ถ่าย โอ้ยน้องกระดึ๊บไปแล้ว
ไปแล้วค่ะ
แหนนี่ไง อ๋อ อุ้ยไปไหนแล้วอ่ะ อุ้ยแต่สีขาวสวยนะ โอ้ย เย็นมาก ดูดิ
เรียกสองคนนี้ลงมาจะ
ทำไม
เดี๋ยวจะลื่นตะไคร่น้ำ
แหมพอตัวเองขึ้นไป ได้เมื่อกี้เห็นขึ้นไปตั้งตรงนั้น
ก็ตรงนั้น นี่ตรงนั้น
ไปแล้วเหรอ
เนี่ยมันต้องชื้นขนาดไหนถึงมอส อยู่ได้ขนาดนั้น
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดแอร์เลยนะ
เอ้ยมอสอะขูดได้ป้าแล้วก็ไปโบก ตามข้างฝา
จริงเหรอ
เออไว้ในห้องน้ำเลี้ยงไว้ในห้องน้ำอะ
อืม เลี้ยงมดในห้องน้ำ
ไม่ไอเนี่ยมอสเนี่ยเขาเลี้ยงในโถอะในโถกลมๆอะแล้วก็ฉีดให้น้อง
เขาเรียกว่าจัดสวนไม่อะสวนเล็ก
อ่า ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหน
ไม่รู้
ก็แล้วเราอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ พานเหล็กอะไรอ่ะ
เอาไปปลูกด้วย
น้องออกรากแล้วนะคะ อืม
มันคือต้นอะไรอ่ะ
อู้ ต้นอะไรคะ
เขาเรียกอะไรนะไม่รู้
เรียกอะไรแล้วไม่รู้ เป็นดอก หล่นนะ
เขาเอาเก็บกลับไปด้วยไปปลูก
ให้ไปปลูก ต้นน่าจะหล่นมาจากป่าไง อันนี้มีอันนี้มีราก
ที่นี้นะคะคือจุดที่เราแวะคือตอนแรกเราจะไปทะเล
มอไซค์มอไซค์ขี่
โอ้ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ไม่ใช่
ตรงนี้สวยมาก
อยากกินร้านแตงโมเดี๋ยวที่
ที่เรียกอะไร